จะได้ข่าวดี ฝันว่าถ้าได้เข้าไปในห้องส้วม เมื่อกี้เห็นเฉยๆนะไม่ได้เข้าไป จะได้ข่าวดี ฝันว่าถ้าได้เข้าไปล่ะ เรื่องโชคดีกำลังเข้ามาใกล้ นะครับ ถ้าฝันว่าส้วมแตกตกส้วม จะมีเรื่องโชคดีสุดๆนะครับ และถ้าฝันเห็นว่า ขนถังขี้เข้าบ้านโอ้โห จะมีคนนำพาเรื่องดีๆนี่แบบโอ้โหฮาเฮมาก จะมีคนแนะนำอาชีพที่ดังๆปังๆกำลังจะทำอาชีพที่แบบดีๆเฮงๆ และก็จะแบบมีลาภตลอดทั้งปี นะครับฝันว่าขนถังขี้เข้าบ้านเนี่ยแบบ แต่ส่วนมากนะครับส่วนมากนะครับจะเป็นลาภจากการทำงาน จะเป็นลาภจากการค้าขายถ้าฝันว่าขนถังขี้เข้าบ้านเนี่ยคือมันจะเหนื่อยแต่มันได้ตังค์แบบโคตรเยอะเลยกำไรโคตรเยอะๆเลยนะครับโอเคนะครับ ข้อต่อไป ฝันเห็นลูกกอกกุมารนะครับก็คือเขามาขออยู่ด้วยฝันเห็นกุมารน้อยฝันเห็นลูกกอกก็คือเขามาขออยู่ด้วย แต่ถ้าฝันว่าได้จับตัวเขาหรือได้อุ้มเนี่ยนั่นคือรับเขามาแล้ว ถามใจตัวเองก่อนนะครับว่า เราพร้อมเลี้ยงกุมารไหม ถ้าเราไม่ใช่คนขยันขนาดนั้นต้องหัดปฏิเสธคนสวดมนต์ทุกวันก่อนนอนนะครับปฏิเสธได้แต่ถ้าเราขี้เกียจไม่ค่อยสวดมนต์เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ยังไงเขาก็ตามนะครับจำไว้ดีนะ ฝันเห็นคนลูบหัว คือเทวดามาให้ศีลให้พรนะครับ ลูบหัวเฉยๆหรือลูบหัวแล้ว ท่านให้พรด้วยสาธุสาธุขอให้รวยเฮงนะเนี่ยสุดๆนะครับจำไว้นะ ข้อต่อไปข้อต่อไป ฝันเห็นตุ๊กแก จะมีเรื่องทะเลาะกันใหญ่ ตายห่าแล้ว <laughs> จะมีเรื่องทะเลาะกันแต่ถ้าฝันเห็นจิ้งจกล่ะ จิ้งจกฝันเห็นจิ้งจกทัก คนถ้าฝันเห็นจิ้งจกทัก จะมีคนนินทา